สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาปรับจักรเล็กกันนะคะ เราจะปรับจักรเล็กในการปักจักรนะคะ พอดีมีเพื่อนๆขอกันเข้ามานะคะ ว่าวิธีปรับจักรเล็กมาใช้ในงานปักจะทำยังไงนะคะ จะปรับยังไงมั่ง เดี๋ยวมาดูกันนะคะ จักรที่เราจะใช้ในงานปักนะคะ ก็ก็เป็นจักรเล็กธรรมดาใช้เท้าในการบังคับนะคะ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะ ก็มาดูวิธีปรับจักรกันนะคะ เพื่อนๆมียี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เป็นจักรรุ่นเก่า เป็นจักรหัวดำรุ่นเก่าแบบนี้นะคะ จักรเล็ก แบบนี้นะคะ สำหรับจักรเราก็ค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ ตัวเลขก็ลบไปแล้ว ปรับให้มาอยู่ตรงกลางเพื่อที่จะ ให้จักรเดินเรียบและเบาขึ้นนะคะ ก็คือเลขศูนย์นะคะ ปรับมาอยู่เลขศูนย์ แบบนี้นะคะ สำหรับตีนผีก็ให้เราถอดออกไปเลยนะคะ ให้ดูชัดๆนะ ตัวนี้คือตีนผีนะคะ ให้เราถอดออกไปเลย ถ้าเราใช้ในการปักเราจะ ไม่จำเป็นต้องใช้ตีนผีนะคะ ให้เราถอดออกไปเลย ถอดตีนผีออกไปเก็บไว้นะคะ ก็หมุนสกรูหรือตัวน็อตกลับ เก็บไว้เหมือนเดิม แบบนี้นะคะ เราเก็บน็อตไว้ในส่วนของตรงนี้เพื่อที่กันลืมเนาะ เผื่อว่าเราจะกลับมาใช้งานอีก ส่วนตีนผีก็เก็บไว้ สำหรับฟันจักรก็ให้เราปรับ ให้ต่ำกว่าเพจนะคะ หรือแป้น แป้นเพจตัวนี้นะคะ ก็คือ ในจุดนี้นะคะ เห็นไหมคะ หมุนตรงนี้ฟันก็จะลดลง ถ้าเราหมุน หมุนตัวนี้มาทางขวานะคะ ฟันเราก็จะลดลง สังเกตไหมคะ หมุนมาทางด้านซ้าย ฟันก็จะ สูงขึ้น หรือไม่งั้นเราก็สามารถถอดนะคะ ถอดออกเลย ถอดฟันออกได้เลย สำหรับเราเราถอดฟันออกนะคะ เราจะถอดฟันจักรออกไปเลยนะคะ ก็สังเกตไหมคะว่าจะมีน็อตสองตัวยึดฟันจักรอยู่ให้เราถอด ถอดน็อตถอดสกรูตัวสองตัวนี้ออกนะคะ ให้ใส่น็อตเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ กันลืมเนาะ เผื่อเวลาเราจะกลับมาใช้งาน น็อตหรือตัวสกรูนี่จะค่อนข้างจะหายง่ายเนาะ เราก็จะนำสกรู หมุนกลับไปไว้ที่เดิมนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เก็บไว้ก่อน นี่นะคะ ก็เก็บไว้นะคะ ส่วนเพจ เราก็ นำมาใส่ไว้เหมือนเดิมค่ะ เวลาใส่เพจก็ให้เราทดลองหมุนเข็มลงให้อยู่ตรงกลางนะคะ หมุนเข็มลงให้อยู่ตรงกลาง ก็ใช้สกรูยึดไว้ ขยับให้เข็มอยู่ตรงกลางนะคะ เวลาเราเย็บจะได้ไม่ชน ทดลองดูแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สายพานก็ไม่ต้องตึงมากนะคะ สายพานให้อยู่ประมาณนี้ หมุนก็คือ แบบนี้นะคะ ก็ยังจักรก็ยังเดินได้อยู่ ไม่ต้องตึงมาก สำหรับด้ายนะคะ ด้ายบนด้ายล่างก็ ด้ายบนให้เราปรับ หลวมกว่าด้ายล่างนิดนึง ก็คือดึง ดึงแล้วรู้สึกว่าลื่นๆนะคะ ไม่แน่นจนเกินไป ไม่หลวมจนเกินไปนะ ส่วนด้ายล่างก็ ประมาณนี้นะคะ อย่าให้หลวม ทดลองดึงด้ายดูนะคะ มือเราก็ค่อนข้างจะเปื้อนหน่อยนะคะ เพราะว่าปรับจักร ก็จะเปื้อนน้ำมันเปื้อนฝุ่นหน่อยนึง ทดลองดึงด้ายดูนะคะ ดึงด้ายล่างก็จะรู้สึกเหนืดๆนะคะ ดึงด้ายล่างดู เวลาเราทดลองกับงานผ้า สังเกตว่า อย่าให้ด้ายล่างขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็ต้องทดลองปรับดู ก็ทดลองปรับหนวดกุ้งด้วยนะคะ บางทีก็อาจจะเกี่ยวกันนะ หนวดกุ้งก็อย่าให้กระตุกแรงเกินไปนะคะ ทีนี้เราก็นำผ้ามาใส่กับสะดึงนะคะ เพื่อที่จะทดลองกับจักรนะ ยกที่บังคับตีนผีขึ้น แล้วทีนี้เราก็ เอาลงเหมือนเดิมนะคะ เอาที่บังคับตีนผีลงเหมือนเดิม ใช้ด้ายล่างต่างสีกับด้ายบนนะคะ จะได้รู้ว่า ด้ายล่างลอยขึ้นมาไหม เราใช้ด้ายสีขาวนะคะ เป็นด้ายล่าง ถ้าเราปักจริงแล้วก็ใช้ด้ายสีเดียวกันก็ได้นะคะ ทดลองเดินเส้นดูก่อน เดินหน้าถอยหลังดูก่อนนะคะ นี่คือด้ายยังกระโดดอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆปรับไปนะคะ เดินแบบนี้ดูก่อนก็ได้นะคะ เดินขึ้นเดินลง สังเกตว่าด้ายล่างไม่ลอยขึ้นมา ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะ ถ้าลอยขึ้นมาเราก็ปรับ สักหน่อย ประมาณนี้นะคะ เดินขึ้นเดินลงดูก่อน เดี๋ยวจะให้ดูวิธีจับจับสะดึง ก็ วิธีจับมือขวาก็จับประมาณนี้ มือซ้ายก็ประมาณนี้ เราจะโยกสะดึงนะคะ เราจะเราจะใช้มือบังคับเลื่อนสะดึงประมาณนี้เนาะ ซ้ายขวาหน้าหลัง ขึ้นลงอย่างนี้นะคะ ขึ้นลง ซ้ายขวาก็ประมาณนี้ บังคับ จับสะดึงไว้แบบนี้ขึ้นลง ซ้ายขวาประมาณนี้นะคะ ก็ลองดูนะ นี่นะ เดินขึ้นเดินลงค่ะ ฝึกไปแบบนี้ก่อน แล้วก็ปรับ ปรับได้ ถ้าเกิดว่าได้ยังไม่ได้ ยังไม่สวย เราก็สามารถหมุนเข้าหมุนออกตรงนี้ ก็คือตรงนี้นะคะ หมุนออก หมุนไปทางด้านหน้าของเรา ถ้าหมุนเข้าก็หมุนเข้ามาหาตัวนะคะ เพื่อที่จะให้ด้ายบนตึงขึ้นก็หมุน หมุนตัวนี้เข้ามาหาตัวเรานะคะ ถ้าคลายออกก็หมุนออกไป ให้ไปด้านหน้านะคะ นี่นะ ก็ก็ลองปรับดูนะคะ ถ้าเราหมุนออกเยอะไปจะเป็นยังไง ก็ลองดูแบบนี้ ก็ถ้าลองหมุนเข้า หมุนเข้ามาหาตัวจะเป็นยังไง ก็สังเกตดูตรงนี้แหละค่ะ ปรับได้ตรงนี้ สำคัญก็คือด้ายล่างก็ปรับให้ balance กันด้วยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าหมุน ไม่ใช่หมุนปรับแค่ด้ายบนอย่างเดียว บางทีถ้าเกิดแก้ปัญหาไม่ได้ก็ลองไปปรับด้ายล่างด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ทีนี้ จะปรับจักรให้ซิกแซกให้แซก ให้เป็นรูปซิกแซกก็ โยกซ้ายโยกขวานะคะ อย่างนี้นะ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆ เท้าบังคับ เห็นไหมคะ ค่อยๆโยกซ้ายโยกขวา บังคับเท้าช้าๆไปก่อนนะคะ เรายังไม่เก่งเราก็ไม่ต้อง บังคับเร็วเกินไปเนาะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะคะ บังคับซ้ายขวา ขึ้นลง โยกขึ้นโยกลงค่ะ ทีนี้ก็ซ้ายขวาอีกที ทำไปแบบนี้เรื่อยๆเนาะ ความถี่ห่างแล้วแต่เราเลยนะคะ ก็ถี่ห่างก็แล้วแต่มือเราบังคับนะ นี่นะ ประมาณนี้นะคะ ขึ้นลง ซ้ายขวา ถ้าได้ยังไม่สวยก็ปรับไปเรื่อยๆ พอได้เราสวยแล้วเราก็ เริ่มปัก ให้เป็นรูปร่าง อย่างนี้ขึ้นลงนะคะ ขึ้นลง ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ไปทดลองฝึกดูนะคะ เราก็ไม่ได้เก่งนะคะ ขอออกตัวไว้ก่อน เราก็ไม่ได้เก่ง เราก็เพิ่งฝึกมาไม่กี่ปี ก็พอทำได้นะคะ แต่อยากมาแบ่งปันสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็ทดลองทำดูนะ คลิปต่อไปก็อาจจะพาเพื่อนๆมาปักดอกไม้หรือรูป รูปดอกไม้เป็นรูปต่างๆ ก็ลองติดตามรับชมกันดูนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ